สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนนาน
รีบชุดออกงานวันแรก
คิดว่าจะเป็นคนแรก
ปังมาก
สวัสดีครับ
กำลังติดตามไปกันเออ
บ่เคยเห็นในลุคนี้
น้ำแน่
สาวหวาน
สวย
เนี่ย
สวัสดีช่องพี่ตังช่องพี่จอนแล้วก็ช่องพี่ต้นหลิวนะคะ
เพิ่งมาถึงเหรอครับ
เธอมาฝนก็หยุดตก
ใช่
จริง
หนูเป็นหนูเป็นแม่แรง
ว้า
<laughs>
ย
อุ้ยวันนี้แต่งตัวน่ารัก
พ่อหน่อยมากเมื่อกี้
ดูเป็นไปแรกเดียว
หนูเป็นแม่แรง
เออพอหน่อยถึงมาเนาะ
วันนี้แต่งตัวน่ารัก
แต่งตัวน่ารักวันนี้นะ
วันนี้ใส่ชุดไหน
ข่าวไหน
ขาวหรือขน
<laughs>
แต่พี่ชอบสีขาวนะ ดูโตดูเป็นสาวเนาะ
เออ
ว่าไหม
อัน อ่าผู้ลางคนก็จะ
แต่สีนั้นก็สวย
ผู้ลางคนก็จะสีว่าผสมไว้แต่ว่าจากจากที่พวกพี่ แอล จี บี ที เขาดูกันก็คือ มันสวย
อืม มันดูโตเป็นสาว
มันมาถูกมันถูกใจสาวสองเนาะ
จ้ะ
ใช่
เดี๋ยวอันขอ
ก็คือน้องจะเป็นน้องจะโตขึ้นอีกขั้นระดับหนึ่ง
แม่ดูโตเป็นสาวเนาะ
แต่ว่าก็เข้าใจพวก อ่าเขาเข้าใจอันซุ่มอันแม่แม่อยู่คนอยากให้ลูกสมไว้แต่ว่าคือยังเฮานี่การที่เป็นศิลปินก็อยากให้น้องโตขึ้นเร็วๆน้องโตเร็วๆจะได้มีความโตพัฒนาการเร็วๆอีนี่เด็ก
แม่แม่
ไปพี่จอนพาหนูไปเบิ่งเต้นได้ปะค่ะ
ไปไปเดินไปสนุกไป
ได้
นี่นี่เข้าไปนี่
มื้อนี้เป็นงานแรกแหกมาน
งานได้แหกมานพี่น้อง
ปล่อยฉุบเลย
นี่นี่เข้าไปกัน
ว่าจะใส่สีไหนวันนี้
นี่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 ขวามือนี่เต้นนี่ยะ
เป็นน้องฮักแพงนะครับ
บ่เป็นตาแลนตามเด็ก
บอเป็น
งานฟรีไหมวันนี้พี่ตัง
อันนี้เต้นฟ้าใส
อาจจะ
เป็นระเบียบบักค่ะ
เป็นระเบียบ
ขอสำรวจเลย
เป็นระเบียบตัวพอเพิ่นนุชจัดแหมพ่อเจ้าจัดที่เขาไม่ได้จัดในมือนี่แมนพ่อเจ้าจัดให้มือนี่จัดให้ลูกเลยงานแรกแหกมานี่
บ่ค่ะ
เลิศ
จัดเต้นให้ลูกพ่อเจ้าไปผู้จัดเลยที่มือนี่พอจัดแล้วจัดตอนแรกสิจัดแล้วพ่อจะดึงอันคล้ายๆว่ามันฝนตกก็เลยนั่นลงนะ
เมื่อกี้ไลฟ์สดพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นอั่นสมทบสิตัดสูทให้ลูกสูทยาว
อ่าชุดหางนางเงือกเหรอครับ
ขอบคุณนะคะแม่นค่ะ อั่นเพราะว่าพ่อหน่อยอะบ่อยากให้นางเงือกใส่สั้นแล้วก็เลย
แหม
ตัดยาวไปเลย จะได้สมบทบาทนำ
แหมอ่ะมันก็มีชุดยาวถึงชุดแล้วเอาเอาใหม่เพิ่มเอาเพิ่มเหรอ
ต้องตัดเพิ่มค่ะ เพราะว่าหนูมีชุดเดียว
ประชุมเมื่อคืนก็คือพ่อหน่อยให้ตัดชุดเป็นชุดยาวหมดทุก
แม่น
อัน
คนก็คือตัด
ปีกายนี่ผู้ใดไม่ได้ซื้อรถเข็นในข่อยบ่มือข่อยคือบ่ได้เห็นคือปีนี้คือบ่เห็น
รถเข็น
เออ
แม่ใดฮึ
ปีกายว่าเขาจะซื้อรถเข็นในกว่าแม่
ก็นะครับ
แม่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 ว่าสิซื้อ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ให้บ่จะเสียบอก
ต้องการจะได้หนักแห้งปีนี้ลังหนักแห้งยี่หลียอมรับเลย
เดี๋ยวหาสปอนเซอร์ให้
พี่น้องก็เรียกว่าสิบ่เอาแต่ว่าลังหนักแห้งปีนี้เพราะมันเป็นทางน้ำแข็ง
แมนมันมีมีมีแม่แล้วสิซื้อให้อยู่แต่ว่าจำซื้อแล้วบ่ได้
อืมมันหนักแห้ง ก็เลยว่าเอ้า
เพิ่นว่า
แม่เป็น
เดี๋ยวเปิดวงจะมีเซอร์ไพรส์พี่จอนพะนะ
ตอนแรกว่าต้องการตอนนี้คือต้องการแล้วก็ไว้คอยหนักแห้ง
ลังใหญ่เองว่าเป็นลัง
คอยหนักแห้งเออ
ลังแบบใหญ่เนาะ
แค่น้ำหนักลังเปล่าก็สองโลแล้วอ่ะ
เอาแบบแข็งแรงเลยดีกว่าเนาะ
แมน
ใส่ชุดเข้าไปอีกหนักมาก
มันเป็นถังน้ำแข็งมันเป็นมันหนักตั้งถังเป้ากับสามกิโล
พี่เจด้าเลยค่ะ
เอาเอาแบบระวังระวัง
บัก อันนี้อันมันเอาแหมเพราะว่ามันก็เป็นอากาศคลุมเครือเนาะก็เลยบ่คันเอารูปติดให้แต่ว่าก็จะเฝ้าติดก็ได้ดอก
คุณดูแลปะ
แอน ว่าคันรูปติดให้สิเอาแม่ใบนิ้วก็เลยบ่คันติด ปกติน้องมีผ้าอยู่นะ
มีรูปไหมมีรูปด้านหน้าอยู่เนาะรูปน้องฮักแพง
มีรูปหน้ามีอยู่มีรูปใหม่อยู่แม่ปกติผ้าม่านผ้าม่านม่วงเราไปไหนอะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับตอนเย็นของเรา
ผ้าม่านม่วงเขาไปที่ค่ะ
แต่เราไม่กวนน้องแล้ว
อันนี้ไปให้พ่อก่อน
ไม่หันแม่นบอจะได้
ไปแล้ว
พ่อ พี่ดาวนะอันนี้
ไปเลย น่ารักมาก
ขนมให้พ่อ ของกินเลนพี่น้องว่าได้
พาเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศนะครับ
เข้ากับ
จ๊ะเอ๋อันนี้ของใครอ่ะ
นึกว่านักเรียนเกาหลีเนาะ
เน่เน่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออจะขาวดอกถ้าซ้อมใช้แดดว่าหัน
ครับ
ว่ามันจะเหลืองหน่อยแดดบน
เน่เน่ทำอะไรจ๊ะสวัสดีครับ
แม่ แม่มาจากนี้ต้องแบบ
มาถึงตอนไหนจ๊ะ มาถึงตอนไหน
มาถึงตั้งแต่ยกกองนานแล้ว
ใครแต่งหน้าให้วันนี้
เอ้า
ไฟดับเลย
ทำไมพี่แต่งให้ล่ะ
ลงรองพื้นแล้วเดินไปก็ได้ ไปเร็วๆนะ
ตอนนี้เหรอหนูไม่มีรองพื้น
สัก สักกี่โมงดี
ไม่มีรองพื้น
สักสักกี่โมงดีสักทุ่มก็ได้แต่พี่ไปเซเว่นก่อน เดินไปหาพี่ก็ได้เด้อ โอเค
ค่ะ
เฮ้ยเจ้าถิ่นมาแล้ว เธอ
เอ๊ะ
เฮ้ย เจ้าถิ่นมาแล้วนั่งไหนอะแก้ม
ขอทางเดินหน่อยนะคะ
เจ้าถิ่นมาแล้ว
เต็นท์พวกหนูอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราก่อนนะครับ เราจะเป็นหัวอุปกรณ์
นี่แหละแม่เต้นแม่เต้นราคามันไปใส่บู
นะคะ
เป็นมาอยู่
หนูบ่ได้
อะไรน้องฟ้าใสเหรอ
แล้ว
อ๋ออะไรฟ้าใส
สรุปเพลงแรกได้ขึ้นไหมวันนี้วันปกติเพลงแรกจะได้ขึ้นไหม
ไม่ค่ะไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นเลย
วันนี้เอาสคริปต์ใหม่แล้ว
แล้วคือร้องเพลง
จะได้ขึ้นเพลงไหนบ้าง
ร้อง
ก็จะขึ้นน้อยลงเพราะว่า
น้อยลง
เพราะว่าเราตัดสคริปต์ออกตัดสคริปต์ออกก็คือจะกระชับกว่าเดิมแล้วน้องก็ก็จะเหนื่อยน้อยลง
ครับอภัยแม่สวัสดีครับ
เป็นสคริปต์อีสาน
แต่ว่ามืออื่นกทม
มือกับสคริปต์อีสานให้กันมือหนึ่งมือกับสอดแกงแมน
บอก มือสอดแจง
มันจะกินอีสานอีก
แมนสคริปต์อีสานหนึ่งวัน
แต่ว่าแพนกับแม่มาอยู่ได้ว่า
อันไหนไม่อันไหนใส่
ลงกรุงเทพเขาจะไปกินตีหน่อย
อันไหนใส่บ่ใส่กับบอกพี่โอ๊ยตีน้อยอีกแล้ว
หนูจะไม่ใส่แล้วหนูจะแบบว่าอันเก้าๆนะปล่อยออก
อัน ไม่ไม่ชุดแดนเซอร์น่ะชุดไหนไม่ได้ใส่บอกพี่พี่จะได้ไม่ให้
หมายถึงชุดแดนเซอร์เออเพราะว่า เออเพราะว่าเพราะว่าหนูไม่ได้
ช่วงแรกไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเลย ก็จะเป็นช่วงหลังเนาะ
ช่วงหลัง
ช่วงหลังก็ไม่กี่เพลงนะ ก็น้อยอยู่นะ
พี่คำแคนเหรอคะ
มันเป็นสองยังบอก
อ่า
น้องคำแคนเหรอ
ว่าได้ขึ้นน่ะ
เนี่ยพี่ไก่เดี๋ยวจะมาเอาชุดให้น้องเวฟไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเขาคีย์เข้ามาบอกว่าชุดอยู่บ้าน
โอ้
เอาเขาออกมาจากไหนว่าหันแล้วไปใส่ เขาออกมาจากไหนว่า
แสดงว่าผ่ามาก
ครับไปเลย เดี๋ยวพาเดินไปแล้วกัน ว้าว
รถมาเลยบอกเวฟนะ
วันแรกแหกหมานของเรานะครับ บรรยากาศดีร้านปูนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาอันนี้เลยเพราะว่าเราไม่อยากรบกวนเวลาน้อง น้องเพิ่งมาถึงอาจจะเหนื่อย เดี๋ยวขอ ไปถ่าย แม่สวัสดีครับ เฮ้ยนั่งไหนอ่ะ
ตรงพี่นุก
ฮะ
ตรงพี่นุก
โจ๊กเกอร์เหรอ มันเข็มนั่งไหน
อ่า
มาแม่หนูช่วยถือ นั่งไหนแม่น้องนั่งไหน
ค่ะ
นั่งเต็นท์ใช่ไหมครับ มาหนูพาไป เดี๋ยวเราเอาพัดลมไปส่งน้องแก้มก่อน เพิ่งนั่งที่เดิมเหรอ เพิ่ง เธอนั่งที่เดิมเหรอ
ไอ้ตรงพี่นุกอยู่ตรงไหน
ลุกไหน
พี่นุกเกอร์
ลูกเกอร์อยู่ข้างหลังนู่น
ไม่แรงแบบไม่แรง
มาพี่ตังหนูถ่ายให้
ชุดน้ำเงินต้องเข้าแล้วนะชุดขาววันนี้ต้องน้ำเงินเข้านะชุดแม่แรงนะ
อะ
พี่ลูกสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีจ้า
แม่แรงชุดน้ำเงินสีขาวชุดแม่แรง
เอาใจพี่เอากี่วิธีแบบโอ้แล้วแต่เนาะเออเอาไปแก้ได้บ่พี่ว่าเอาไปแก้ดีกว่าเอาไปแก้ให้มัน
แก้แม่นค่ะหนูจะไปแก้ ให้มันแบบ
เออติดเลื่อมเข้าแม่ให้มัน
เซฟกว่านี้
ให้มัน safe
safe กว่านี้ไปติดคอติดอะไรเข้าให้มัน safe กว่านี้แต่ว่าคงช่วยเหลือได้อยู่
แต่ว่ามื้อนี้พี่ก้อยจะเอาชุดมาให้มั้งค่ะ สามชุด
สามชุดจากพี่
โอ้
เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นบูชาให้
ก้อย พ่อแม่แม่ใจให้เออ
แต่ชุดเก่าเพิ่นกะหลาย แต่ชุดเก่าเพิ่นกะเต็มอยู่ชุดใหม่มาอีกแล้ว
หนูจะ
ใส่ขึ้น
หนูสิปล่อยเบิดนั่นแหละพี่จอนหรือตนพี่จอน
เพลงละสองชุดไปเลย ใส่ใส่ขึ้นเพลงละสองชุดไปเลยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลางเวที
เอาไปเลยแต่พี่โจดิพี่โจพี่โจเป็นผู้สั่งพี่เป็นผู้เฮ็ด
จักว่าจักหลัง
พี่โจเป็นผู้สั่งผู้จัดการเป็นผู้เฮ็ด
อีหลี
อันนี้ก็แลนมาจองล็อกให้เด้พี่โจเป็นผู้จองล็อกให้ไม่ได้จองที่ให้
หจก บ่ค่ะ
ตอนแรกตรงนี้ว่าจะเป็นกินกิน
แต่ว่าตรงนี้หนูก็ต้องเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ได้ก็ต้องมาเปลี่ยน
แต่ถ้าทันก็คือจองเปลี่ยนข้างในก็ได้เพราะว่าเอ้า
เราชุดน้อยแล้วนี่อาจจะทัน
ช่วงหลังมันทุกคนน่าจะทันอยู่เพราะว่ามันได้เต้นน้อยลง
เดี๋ยวต้องไปดูสคริปต์อีกทีหนึ่ง
เอาฝากเรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่มาเบิ่งงานมื้อนี้ในงานเขาอยู่ไสเนี่ยซื้องานนี่ยังก่อนยังสาวบ้านแตกอ่ะ
ไปพี่น้อง งานสาบันเต้ค่ะ
ฝาก อันนี้สาวปานนแพงค่ะ
สาวบ้าน
ถือกล้องให้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องค่ะวันนี้ขอตัวไปอาบน้ำเตรียมตัวกันได้พี่น้อง
ขอบคุณครับ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะมื้อนี้เป็นงานแรกแหกมันของเราสาวน้อยลำเพลินโชว์หลังจากที่เปิดฤดูกาลแล้ว
เปิดโชว์ปีที่หนึ่งงานที่หนึ่งด้วย
มื้อนี้ก็เป็นงานแรกค่ะ ปีที่หนึ่งและก็งานที่หนึ่ง
ผู้ใดผู้ใดมาเมื่อนี่ก็คือแบบมาเปิดถือปฐมฤกษ์เลยมาเป็นตำนานเลย
มาเปิดเลยแมน
ตำนานมาวันงานวันแรกของสาวน้อยลำเพลิน
แมนนะคะ
ตำนานสาวบ้านแต้พอดี
โชว์
ตำนานสาวบ้านแต้อยู่ที่เกษตร
แมน เขาก็จะเรียกว่าสาววันเต้
พูดนี้ก็ตำนานโคราชเนาะ
สมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
ใช่
ปลอดฟ้าปลอดฝนค่ะฝนบ่ตกและบรรยากาศดี อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะ
โอเคครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับแพงครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามเท่าตังศิลวิทย์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย